เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็ในวันนี้เนี่ยก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมนั้นสร้างฟาร์ม monster เนาะ ซึ่งก็แบบว่าเป็นฟาร์มสุด basic ที่ใครหลายๆคน ต้องสร้างมาแล้วก็ควรสร้างแบบว่าต้นเกมเลยนะ ซึ่งมันเป็นแบบว่าฟาร์มที่ดีมากสำหรับแบบฟาร์มเวลฟาร์มสิ่งของ คือแบบว่าฟาร์ม monster เนี่ยมันตอบโจทย์จริงๆนะสำหรับแบบ คนเพิ่งเริ่มเลยเนาะแล้วก็สิ่งของที่เราควรเตรียมนั้นก็จะมีประมาณนี้เลย ก็เป็นว่าเป็นของ ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะเตรียมมาแบบว่าแค่นิดเดียว แล้วก็ สิ่งของของฝั่งขวาเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะมาสอนทำแบบอัตโนมัตินะ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากแบบว่าทำแบบปกติเนี่ย ไม่อยากทำแบบอัตโนมัติเนาะก็ไม่ต้องเตรียมแบบฝั่งขวาตรงนี้มาก็ได้ แต่ถ้าใครอยากทำแบบอัตโนมัติก็เตรียมมานะครับผมนะโอเค ก็มายังขั้นตอนแรกนะครับผมนะ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นทำการแบบว่า วางหีบเนาะวางหีบไปเลยเดี๋ยวผมขอหาที่ก่อนนะ ผมจะวางสักตรงไหนนะ ตรงนี้ละกันอ่ะ นี่วางไปเลย1 2เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นนำเจ้า hopper มาวางตรงนี้1 2 3 แล้วก็ 4 ซึ่งเราจะวางให้แบบว่ามันชี้เข้าไปหาหีบแบบนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นำหินมาวางตรงนี้1 2 1 2 1 2ซึ่งเราจะปิดแบบนี้ไปทั้งหมด3ชั้นนะ1 2 1 2ก็จะได้แบบนี้เลย1 2 3แล้วก็ตรงนี้ปิดด้วยนะครับผมนะ ก็ปิดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นนำ slab เนาะนำ slab มาใส่ตรงนี้ ใส่ไปเลย เพื่อที่แบบว่ากัน creeper ไม่ก็กันซอมบี้ตัวเล็กมัน แบบว่ามันเดินออกมานะเสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็หลังจากที่เรานั้นได้ทำการแบบว่าต่อแบบนี้เสร็จแล้วเนาะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นต่อเพิ่มลงไปต่อเพิ่มลงไปว่าอะไรต่อเพิ่มขึ้นไป20บล็อกนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 5 6 7 8 19 20โอเค แล้วก็ลงไปเลยตายไหม <laughs> โอ้ยเกือบตาย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นแบบว่าทำการต่อ ให้มันเท่ากันทั้งหมดแบบนี้20บล็อกเนาะ ก็ต่อเลย ซึ่งหลังจากที่เรานั้นได้ทำการแบบว่าต่อครบมาทั้งหมดเป็น 20 บล็อกเสร็จแล้วเนาะ ก็คือแบบว่าต่อครบทุกมุมเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการแบบว่าต่อเพิ่มไปทั้งหมดอีก 7 บล็อกนะ 1 2 3 4 5 6 7 ซึ่งเราจะต่อแบบนี้ทั้งหมดทุกมุมเลยเนาะ ก็ผมขอต่อก่อนเลยแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7หลังจากที่เราแบบว่าได้ทำการแบบว่าต่อแบบนี้แบบว่า 7 บล็อกครบทุกมุมเสร็จแล้วเนาะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นต่อแบบนี้นะ นี่ คือเราจะต่อมาแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นแบบว่า ต่อแบบนี้ ต่อให้เสร็จไปเลยนะ คือเราจะต่อปิดขอบของแบบว่าฟาร์มนะ ก็ <laughs> อาจจะอธิบายค่อนข้างงงนิดหนึ่งนะ โอเค ตรงนี้ก็ต่อปิดไปเลย ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมแบบว่าต่อเสร็จแบบนี้เสร็จแล้วเนาะ ก็ให้เราแบบว่าต่อเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งไปเลย นี่ ให้เป็น2ชั้นนะ ก็คือแบบว่า 1 2 ประมาณนี้ โอเค ก็เริ่มต่อได้ ซึ่งหลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้ทำการแบบว่าต่อเสร็จขึ้นมา2บล็อกเสร็จแล้วเนาะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นทำแบบว่า นำบล็อกแบบว่ามาต่อ ปิดขอบแบบนี้เลย ซึ่งเราจะตีปิดขอบไปนะ ปิดขอบประมาณนี้ เฮ้ย เดินแต่ละทีก็หวาดเสียว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอต่อปิดขอบให้ครบทั้ง4มุมก่อนนะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมแบบว่าต่อปิดขอบแบบนี้เสร็จแล้วเนาะ ก็ให้เราแบบว่าเอาบล็อกเนี่ยปิดไปเลยนะ ปิดตามรู แบบว่า4รูนี้ก็ปิดไปให้หมดเลยนะ โอเค ก็ผมขอเวลาปิดสักครู่ โอเค หลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้ทำการแบบว่าต่อปิด รูมันผมนะ ต่อแบบว่าต่อปิดครบเสร็จแล้วนะ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการแบบว่าต่อปิดกำแพงเลย ต่อปิดกำแพงทั้งหมด2บล็อกนะ 1 2 แล้วก็ต่อปิดให้ครบ ทุกกำแพงแบบว่าทุกข้างๆมุมเลยเนาะ โอเค หลังจากที่เรานั้นได้ทำการแบบว่าต่อปิดกำแพงเสร็จแล้วเนาะ ในส่วนขั้นตอนนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมใส่น้ำก่อนนะ คือถ้าเรารีบปิดหลังคาเนี่ยแล้วเราจะใส่น้ำยากเนาะ แล้วก็แบบว่าใส่ trapdoor ยาก ซึ่งเดี๋ยวผมพาทำขั้นตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ให้เราแบบว่า ทำแบบนี้ คือเราจะแบบว่า <laughs> ลิ้นพันอีกแล้ว คือเราจะทำแบบว่าน้ำ infinity นะ ก็คือแบบว่าน้ำไม่จำกัดนั่นเอง ก็ใส่แบบนี้1อัน แล้วก็น้ำตรงนี้อีก1อัน ซึ่งมันก็จะได้แบบนี้เลย ก็ให้เราแบบว่านำน้ำมาใส่ตรงนี้1อัน แล้วก็2อัน นำตักไปแล้วก็ใส่เหมือนเดิม ใส่ให้ครบทุกช่องนะคุณผู้ชม 1 แล้วก็2ตักเพิ่ม ใส่ไปแล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็อันสุดท้าย โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมแบบว่าทำถูกเนี่ย คือน้ำมันจะไหลมาอยู่ตรงนี้พอดีนะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย คือจะแบบว่ามันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลย โอเค ตรงนี้ก็เก็บน้ำของเรา แล้วก็อุดไป แล้วก็ตรงนี้ก็ทุบได้เลยนะคุณผู้ชม คือเราไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็ทุบไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็หลังจากที่เรานั้นได้ทำการแบบว่าวางเสร็จแล้วเนาะ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนำเจ้า trapdoor มาปิดตรงนี้ไปเลย นี่ปิดไปเลยนะ ต่อผิดอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ตรงนี้มันทำไมมันมีปัญหาทุกทีเลย trapdoor ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอทุบก่อนนะ โอเค ซึ่งในส่วนของพวกนี้เนี่ย trapdoor ก็ให้เราแบบว่าปิดไปให้หมดเลย ก็คือแบบว่าเดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะ นี่ ซึ่งหลังจากที่เรานั้นได้ทำการแบบว่าปิด trapdoor ประมาณนี้ ก็คือแบบว่าปิดแบบนี้เสร็จแล้วเนาะ ก็ให้เราแบบว่าเปิดไปเลย ก็คือแบบว่าเปิด trapdoor แบบนี้ เปิดไปให้หมดเลยนะ โอเค หลังจากที่เรานั้นได้ทำการแบบว่าเปิด trapdoor เสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนเนี่ยจะเป็นแบบว่าขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย ซึ่งก็มายังขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นแบบว่าทำการต่อแบบนี้ แล้วก็ต่อแบบนี้เลย ซึ่งเราจะทำการแบบว่าทำการปิดหลังคานะ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็ให้เราแบบว่าปิดหลังคาไปเลย ผมบอกต่อแบบนี้ดีกว่า ผมสะดวก คุณผู้ชมจะต่อแบบไหนก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเลย ก็ให้เราแบบว่าปิดหลังคาไปให้หมดเลยนะ โอเค หลังจากที่เรานั้นแบบว่าปิดหลังคาเสร็จแล้วเนาะ ผมก็แนะนำคุณผู้ชมว่าให้เช็คดีๆนะ คือแบบว่ามันมีรูแบบว่าแสงมันเล็ดลอดไปได้ ก็คือแบบว่าเดี๋ยว monster ของคุณผู้ชมนั้นมันจะไม่เกิดข้างในนะ ก็อย่าลืมเช็คดีๆของผมนั้นมีไหมเอ่ย ก็ไม่มีนะ ก็เสร็จแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมนั้นนำไฟมานะ ซึ่งให้เราแบบว่านำไฟมาปักข้างบน ก็คือแบบว่าปักให้มันสว่างกันเอง เพื่อที่แบบว่า monster เนี่ยเวลาตอนมันเกิดตอนคืนใช่ไหม มันจะได้แบบว่าไม่ต้องแย่งเกิดกับในฟาร์มของเรานะ คือถ้าเราไม่ปักไฟเนี่ย monster มันจะเกิดข้างบน แล้วมันจะแย่งเกิด มันจะแย่งเกิดในฟาร์มของเรา ก็อธิบายง่ายๆ ซึ่งผมก็อธิบายงง โอเค เดี๋ยวผมขอหาท็อตปักให้มันกระจายทั่วถึงก่อนนะ โอเค ประมาณนี้น่าจะเสร็จเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ลงไปเลย เดี๋ยวผมลงแป๊บ ผมจะตายไหมเนี่ย <laughs> โอเค ถ้าตายก็เกิดใหม่ โอเคไม่ตาย โอเค ซึ่งเราก็มารอดูกันว่า monster ของเรานั้นมันจะหล่นลงมาหรือไม่ ก็เดี๋ยวผมขอรอสักครู่นะ นี่ <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำก็มาซะแล้ว โอ้ยตีคือเราตีทีเดียวนี้คือแบบว่ามอนนี่ตายนะ นี่ ซึ่งของก็จะหล่นลงมาข้างในนี่ ก็เป็นตามแผนเลยนะครับผมนะ ก็ตีไปเลย ซึ่งหลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้ทำการแบบว่าสร้างฟาร์ม monster เสร็จแล้วเนาะ ซึ่งในส่วนของขั้นตอนนี้เนี่ยผมจะมาสอนคุณผู้ชมนั้นทำให้มันเป็นอัตโนมัตินะ ก็สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะ AFK ชิวๆเปิดเกมทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็ อาจจะตอบโจทย์นะ <laughs> อาจจะทำได้บ้างเลยซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นเคลียร์ไปเลย เราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกให้หมด เคลียร์ออกไป เคลียร์ออกไปเลย นี่ก็ทุบเอาไว้ให้หมดเลยนะ โอเค ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นดูข้างบนนะ ผมดูข้างบนก่อน ผมจะเอาหินมาทำแบบว่าเป็นจุด mark ตรงนี้หิน ไม่ใช่จุด mark นะ คือจะวางหินตรงนี้ มาแทน hopper เนาะ โอเค วางแบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้เราแบบว่าวางตรง นี้อีกเพิ่ม วางเพิ่มไปเลยก็ได้ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยให้เรานำเจ้า piston เนาะ piston มาวางตรงนี้นะ1อัน2อัน3อัน4อันแบบนี้ คือจะเว้น2บล็อก2บล็อก2บล็อก แล้วก็2บล็อกนะครับผมนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอาเจ้า observer มาวางตรงนี้1อัน คือมันชี้ออกมาฝั่งนี้ แล้วก็วางตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ วางแบบนี้เลย แล้วก็อันสุดท้ายก็วางตรง นี้ ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำทางขึ้นก่อนนะ <laughs> โอ้ย โอเคทำทางขึ้นตรงนี้ ถ้าคุณผู้ชมทำถูกนะ เดี๋ยวผมขอเอาปุ่มก่อน คันโยกสิซึ่งถ้าคุณผู้ชมทำถูกก็เนี่ย คือถ้าเราเปิดใช่ไหม เนี่ยคือมันจะแบบว่า วนลูปไปเรื่อยเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้ ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยผมขอทำทางลงก่อนนะ ทางลงผมจะลงไปตรงไหนนะ ตรงนี้แล้วกันนะ เอาเป็นตรงนี้ โอเค ลงไป แล้วก็เราจะหา ที่เราแบบว่าทำ mark เมื่อกี้ใช่ไหม น่าจะอยู่ตรง โอเค น่าจะอยู่ตรงนี้ ผมขอปักไฟก่อนนะ ไหนไฟ โอเค ซึ่งตรงนี้จะเป็นแบบว่าเป็นตรงเสาเนาะ เสา โอเค คิดว่า อันนี้ก็เป็นทาง ตรงนี้เป็น โอเค น่าอยู่ตรงนี้ ซึ่งให้เราแบบว่าขุดลึกลงไปอีกหนึ่งบล็อก หนึ่งบล็อกไหนนะพั่ว โอเค โอเค ขุดได้ประมาณนี้ แต่แล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้น วางเจ้าหีบตรงนี้ แล้วก็เราจะใช้แบบว่า hopper ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นนำเจ้ารางรถไฟ แล้วก็รถไฟนะ โอเค รางรถไฟมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ ในส่วนของขั้นตอนนี้เนี่ย ซึ่งคุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะเข้าใจผิดนะครับผมนะ ว่ารถไฟที่เราควรใช้เนี่ย คือมันจำเป็นต้องมี hopper อยู่ข้างในด้วยนะ เนี่ยเป็นรถไฟที่แบบว่าผมถืออยู่เนี่ย คือมันจะมี hopper ไว้นะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะใช้เป็นรถไฟปกติ ในส่วนขั้นตอนนี้ก็อาจจะผิดนะครับผมนะ ก็ไปค้ารถไฟที่มันมี hopper มานะ ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราแบบว่าวางไปเลย คือถ้าเรากลัวมันตกเนี่ย กลัวรถไฟมันตกรางใช่ไหม ก็ให้เราวาง เขาเรียกว่า slab ตรงนี้ วางไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราไป test กันว่ามันดูดของไหมเดี๋ยวเราขอ test ก่อนว่ามันดูดของไหม เดี๋ยวดูก่อนว่ามันตรงไหม โอเค ผมคิดว่าน่าจะตรงกันนะ ใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเค ซึ่งผมคิดว่าน่าจะตรงกันนะ ตรงนี้ก็เป็นเสา โอเค ดูดของว่ามันจะเข้าไปหรือไม่ เดี๋ยวขอทุบก่อน นี่ผมทิ้งไปตรงนี้แล้วกันนะ คือถ้าคุณผู้ชมทำถูกใช่ไหม คือเวลาเราทิ้งของเนี่ยทิ้งไป คือเราเปิดเครื่องใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ดูดเขาดูนะ นี่ดูดไปแล้วเห็นไหม ดูดไปแล้ว แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะสำหรับแบบว่าที่ดูดของกับวงจรอัตโนมัติ แล้วผมจะรีบพูดทำไม โอเค แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนนี้เนี่ย ก็ให้คุณผู้ชมนั้น ปิดไปได้เลยนะ ผมแนะนำว่าปิดไปเลย ปิดขอบๆนี้ ก็ปิดไปเลย แล้วก็ตรงนี้ใครอยากจะดู creeper ดู monster อะไรก็ปิดแค่เป็น slab ก็ได้นะ ผมแนะนำว่าปิดเป็น slab คือถ้าเราไม่ปิดเนี่ยเดี๋ยว creeper มันระเบิดใส่แล้วก็ลูกซอมบี้มันอาจจะออกมาได้ก็แนะนำแบบว่าปิดไว้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมลืมปลา trident ว่ะ มันปลาจากตรงนี้ได้ไหม ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปเนาะให้เราปลา trident ไป ปลาได้ไหม ปาไม่ได้ <laughs> โอเค ต้องทุบ ก็ปาไทเทนไปเลยนะปาไปเลย แล้วก็ปิดกลับคืน ซึ่งในส่วนของขั้นตอนนี้เนี่ยผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนะ คือตรงนี้เนี่ยเราต้องจำเป็นต้องใส่บล็อกเต็มนะ ใส่ไปเลยบล็อกเต็มคืออย่าห่วงนะใส่ไปเลย คือถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเดี๋ยว creeper มันจะระเบิดได้นะ คือเมื่อกี้ creeper เกือบระเบิดผมแล้วตรงนี้เนี่ยผมแนะนำไปใส่เป็นบล็อกเต็มนะ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลา AFK ให้ monster มันเยอะสักครู่ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดเครื่องทีเดียว ซึ่งถ้าหากเราเปิดเครื่องเนี่ย monster ก็จะชิวๆนะครับผมนะเลเวลประมาณนี้เลย โอเคแล้วเราไปดูของข้างล่างกันว่าได้ประมาณสักเท่าไหร่ อุ้ย ได้แผ่นซีดีมาด้วย โอ้ จัดว่าเจ๋ง โอเค ซึ่งฟาร์มประมาณนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับผมนะ เอาละครับผมนะ คลิปในวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ ซึ่งสำหรับฟาร์มของ monster เนี่ยคุณผู้ชมจำเป็น ถามว่าจำเป็นต้องสร้างอัตโนมัติไหม ก็ถามว่าไม่จำเป็นนะครับผมนะ คือถ้ามีอุปกรณ์ทำอัตโนมัติเนี่ยก็ทำได้นะ แต่แบบมันจะสะดวกสบายยิ่งขึ้น ถ้าเรา ทำอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไม่มีของเนี่ยก็ตีมือปกติก็ตีได้นะครับนะ แต่แบบว่ามันอาจจะเปลืองดาบนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ โอเค ซึ่งคลิปในวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยยังไง ถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย